ครับ สวัสดีครับมื้อนี้กับพ่อกันดีครับที่ช่อง YouTube สอท่อเตงกีตั้งครับ มื้อนี้โอกาสดีครับในมา พาท่านมาชมวิหารวัดจันทร์ประสิทธิ์บ้านโพ้นครับ ตำบลโพนทองอำเภอเชียงยืน มหาสารคามครับ เป็นวิหารที่สวยงามครับรูปทรงล้ำสมัย จาก แล้วก็บ่ฮู้ว่า ไผสร้างครับเดี๋ยว ที่ ถามท่านผู้รู้ครับ พอดีเพิ่นมา ทอดเทียนจำศีล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านประธานสนั่นครับ อุปนันท์สภาท่านสภาเทศบาลโพนทองครับ อยากถามความเป็นไปเป็นมาครับวิหารหลังนี้ของเรา ได้แบบมาแต่ใส่ครับเนี่ย
วิหารหลังนี้
อืม
ก็สิออกมาแบบนี้พระอาจารย์วิไล
อืม
เป็นนาง เป็นนางเห็นนางสมาธิเห็นแบบนี้
อืม เอาเดิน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 ไปเรื่อยๆครับท่านเดินเดินไปเรื่อยชมเพิ่นไปนำ
เป็นนางเห็นรูปภาพแบบนี้
อืม เพิ่นนิมิตปะ
เป็นนิมิต
อืมอาจารย์วิไลเพิ่นนิมิตครับเจ้าวัด
ก็เลยก็เลยได้ชื่อว่า
อืม
วิหารเจติยภูมินิมิต
อืมวิหารเจติยภูมินิมิต อืม
คนที่ออกแบบคือ สถาปนิก
อืม
คุณโสพลอยู่แบงก์ชาติกรุงเทพ
อืม นี่
ออกแบบสถาสถาปนิกส่วนวิศวกรคือท่านสมบูรณ์
อืมนี่ความเป็นมาครับอืม
ท่านสมบูรณ์ก็วิศวกร
อืม
อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกัน
ครับ ควบควบคุมการก่อสร้างเลยครับ
ส่วนผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างมาตลอดคือ
อืม
ช่างสนั่นอุปนันท์
เออนี่ท่านประธานควบคุมเองครับอืมอืม
เออนี่ละผู้เว่าอยู่ไหนนี่ละ
ผมนี่แหละครับ
<laughs> สร้างมาปีพ่อสอได้ท่านนี่
เริ่มสร้างปลายปีห้าห้า เดือนพฤศจิกายนห้าห้า
เสร็จ
เสร็จปีหก หกสองหกศูนย์
ใส่งบประมาณเท่าไหร่ครับอืม
ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์เออใช้เวลาห้าปี
อืม ห้าปีงบประมาณ
งบประมาณยี่สิบห้าล้านบาท
นี่แหละครับยี่สิบห้าล้านครับ เป็นวิหารคู่บ้านคู่เมือง วิหารหนึ่งของ ตำบลบ้านท่องครับอืม แต่ท่านจะอาจ จะบ่ค่อยรู้เนาะมาวัดข้าเจ้า อืม
ข้างบนมันมีพระหยก พระพุทธรูปหลวงปู่
พระพุทธรูปยกก่อน
ยกสีขาว
สีขาวพระพุทธรูป
ยกสีขาว
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเด้อ
พอดีโอกาสดีครับช่องเฮาได้มาเผยแพร่วัดเพิ่นอ่าเป็นวิหารที่สวยงามอีหลีครับสีขาวอ่า
ข้างล่างเป็นอเนกประสงค์
อืมศาลาอเนกประสงค์
ชั้นสองเป็นอุโบสถ
เดี๋ยวที่พาท่าน
ครับ
สนั่นขึ้นไปชมครับเดี๋ยวเดินรอบๆกันนะท่านครับ
ส่วนข้างบนเป็นเจดีย์บรรจุสารีริกธาตุ
อืมคุณครับ
มีเจดีย์เจดีย์ล้อมรอบแปดองค์
อืม
เจดีย์ใหญ่องค์หนึ่ง
ใบเสมาหินอ่อนแมันบ่ครับนี่เนี่ย
หินอ่อนครับ
อืมใบเสมาหินอ่อนครับ เดี๋ยวไปขึ้น
ขึ้นไปเลย
ประตูด้าน
ด้านนี้ก็ได้
ตะวันออกครับ
ขึ้นด้านหน้า
เดี๋ยว ด้านหน้าครับ
ด้านไหนก็ได้
เพิ่นว่าด้านหน้า อืม
ขึ้นทางขึ้นก็ช่างหนึ่ง
เดี๋ยวท่านประธานเพิ่นสิพานำไปครับ
สอง สามทางมีทางขึ้นสามทาง
อืม กว้างขวางครับสะอาดสะอ้านวัดของเฮา
เออ
เดินชมไปเรื่อยๆครับ
สร้างลวดเดียวเลย
สร้างเทเดียวเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เงินยิ้มหาล้านเนี่ย
แล้ววัด
ครับ
โอ้โหบุญบารมีเพิ่นไหลครับ
บ่ได้หยุด
บ่ได้หยุด
สั่งแล้ว
นี่แหละครับด้านหน้าอ่า นี่
จ้า อ้าเถอะหลวงพ่อจำได้อยุติ
นิสิตเก่าธรรมศาสตร์รุ่นที่ยี่สิบเก้ามหาลัยธรรมศาสตร์ครับ นิสิตเก่ารุ่นสามสิบสามมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ เพิ่นร่วมสร้างบ่
ร่วม
อืม บันไดขึ้นครับ
ครับ
บันไดหินอ่อนระวังลื่นเด้อท่านประธานเอ้ยครับคุณนายเพิ่น <laughs>
ไปไปชม
เอาครับ
ข้างบนวิหารขึ้น
ท่านสิพา นำเฮาขึ้นไปชมครับ รอบๆทางบนชั้นสองวิหารครับ
นี่มองน้ำลงไป
ประตูทางเขาซักไม่กระจกลายมังกรครับโอ้งาม โอ้รอบๆครับ นี่คือรอบๆ ท่านประธานเพิ่นพาเข้าไปแล้วครับ กิจกรรมฝาผนัง
นั่นแหละ
อันนี้
นี่พระยกครับที่เพิ่นเว้า พระยกได้จากไสมาครับนั่นพระยก
ได้จากพม่าครับ
พม่า
มีทั้งหมดเก้าองค์
เก้าองค์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้า
อืม
อันนี้สำหรับ พระอุปัชฌาย์เพิ่นนั่ง
บัว
บวชที่นี่บ่
อยู่นี่ล่ะ
บัวที่นี่
อ๋อบวชกับบวชที่นี่ครับ นี่แหละครับภายใน
งดงามขนาด
อืม
สงฆ์
สวยสดงดงาม
อืม พื้นเพดานครับ ไม่ได้ติดแอร์นะครับพัดลม สมัยใหม่ใช่ไหมครับสถาปัตย์ อันนี้ เป็นกระจกแกะสลัก
แกะสลัก
อืม
อันนั้นเป็น
พัทโลกปางต่างๆครับ
พระบรมสารีริกธาตุ
อืมพระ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 ท่าน้ำเมืองครับ พระลมสาลิกธาตุ อืม อืม
ของพระพุทธเจ้าของหลวงปู่ของจีจีอยู่ในนี่บัด
อืมอาจารย์ดังๆก็นี่ละ
นี่นี่บัด
อืม
นี่อันนี้ อันนี้จำลอง
อืม งามครับงามงามถือว่างาม สวยงามครับ
พระอาจารย์วิไล เจ้าวาดนิมิต
นิมิต
นิมิตเห็นรูปแบบนี้
อืม เพิ่นฝันเป็นรูปแบบนี้แหละครับเพิ่นเลยตั้งเพิ่นเลยสร้างซื้อตั้งซื้อ ถ้ายางรอบๆนะท่านยางรอบๆรอบๆชั้นสองครับ อืม ระวังจะลื่นแน่จักหน่อยฝนตกครับมื้อนี้ ฟ้ามืดครึ้ม
โอ้อากาศดี
อืม
นี่แหละที่นี่คือ สั้นสองนี่คือตัวโบสถ
ตัวโบสถครับสองอืม โอ้ยลื่น
สีใส่สีอย่างดีสีพกสีอย่างดี
ปูนเสาปูนมันปะ
ครับ
อืม
แต่น้ำมันสีอีพ็อกซี่
อืม
โครงใบเสมา แกะเป็นหินมาเลย
อืมเป็นหิน
เอาหินมาจากปากซ่องเลย
หินปากช่องครับหินแกรนิตบ่
พอแกะเอาเป็นเอาแกะจากก้อนหินเลย
จากก้อนหินเลยโอ้นี่ครับไปมา
มาจากปากช่อง
ปากช่อง จากโรงงานแล้วเลยล่ะ
เอางานเลย
อืม
สถาปนิกคือคุณโสพล
อืม
ประจำแบงค์ชาติกรุงเทพ
ผู้ออกแบบครับ
ส่วนวิศวกรก็คือคุณสมบูรณ์
อืมวิศวกรควบคุมงาน
จากแบงค์ชาติกรุงเทพเหมือนกัน
ควบคุมการก่อสร้างโดยคุณ
ครับ
สนั่นอุปนันท์
ครับ
จนแล้วเสร็จหมดแล้วครับสร้างใน ครั้งเดียวหิมหาล้านเนาะ
ครับ
ศรัทธาแรงกาครับ นี่เฮ็ดได้ซ้ำนี่ ศรัทธา แรงกาอีหลี สร้างครั้งเดียวจบ
มาแล้วลั่นคล่องเอาบุญกัน
<laughs> มีกล้องลั่นคล้องกับบุญครับ อ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้ออ่าทางนี้ทางนั้นก็ขอขอบคุณท่านประธานสภาที่ พานำชมครับ วันนี้ สวัสดีครับ